สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวเนดาพรหมเท้าเลขที่ สิบหก ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธยาคุณโมกเลขที่ สามสิบสี่ ค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุภตาแสงรัตน์เลขที่ สามสิบเจ็ด ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุพิชญา อยู่สุขเลขที่ สามสิบแปด ค่ะ
ดิฉันชื่อนางสาวสุชาวดีคุณเมืองเลขที่ สี่สิบ ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องการค้นพบและการสำรวจทางทะเลค่ะ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
การค้นพบและการสำรวจทางทะเล เนื้อหาของเรื่องนี้นะคะ การสำรวจทางทะเลของชาวยุโรปเกิดจากความต้องการพัฒนาเส้นทางติดต่อระหว่างทวีปยุโรปกับเอเชีย ส่งผลให้เกิดเส้นทางเดินเรือระหว่างดินแดนต่างๆรอบโลก ทำให้ค้นพบดินแดนใหม่ๆ ซึ่งยังไม่เป็นที่รู้จักกันมาก่อน และทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอย่างกว้างขวาง สาเหตุที่ทำให้เกิดการสำรวจทางทะเล หนึ่ง ผลจากการฟื้นฟูศิลปวิทยาการในยุโรป สอง ต้องการสำรวจเส้นทางการค้าใหม่หลังสงครามครูเสด ชาวยุโรป มีความสนใจดินแดนตะวันออกมากขึ้น และต้องการติดต่อการค้าโดยตรงกับจีนและอินเดีย เพราะสินค้าประเภทเครื่องเทศ ผ้าไหม และอัญมณีต่างๆ เป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมในตลาดยุโรป แต่ชาวยุโรปไม่สามารถใช้เส้นทางที่ต้องผ่านเอเชียไมเนอร์ และตะวันออกกลางได้ เนื่องจากตกอยู่ภายใต้การปกครองของพวกมุสลิม จึงพยายามหาเส้นทางเดินเรือไปสู่อินเดียโดยตรง ปัจจัยที่ส่งเสริมความสำเร็จของการสำรวจทะเล หนึ่ง ความก้าวหน้าของเทคโนโลยีทางการเดินเรือ ซึ่งประกอบด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง แผนที่เกี่ยวกับดินแดนต่างๆ โดยเฉพาะทวีปแอฟริกาและเอเชีย ที่ทำขึ้นในสมัยฟื้นฟูศิลปวิทยาการ เพื่อเผยแพร่องค์ความรู้โลกกลม ซึ่งเป็นข้อมูลสำคัญให้กับนักเดินเรือใช้ศึกษาเส้นทางเดินเรือระหว่างยุโรปกับเอเชีย หนึ่งจุดสอง เข็มทิศ เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ชาวจีนคิดค้นขึ้นแล้วนัก เดินเรือชาวอาหรับนำไปเผยแพร่ ทำให้ชาวยุโรปรู้จักใช้เข็มทิศ และสามารถเดินเรือจากชายฝั่งได้เป็นระยะไกล หนึ่งจุดสาม เทคโนโลยีการเรือขนาดใหญ่ โดยเฉพาะในโปรตุเกสได้จัดตั้งโรงเรียนชนาวีเพื่อเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้วิทยาการสมัยใหม่ในการเดินทะเล และการสำรวจสนทางเดินเรือ สนับสนุนโดยเจ้าแอนรี ต่อมาพระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นบิดาแห่งการเดินเรือ
สอง การประดิษฐ์ปืนใหญ่ในคริสตศตวรรษที่ สิบห้า ชาวยุโรปประสบความสำเร็จในการประดิษฐ์ปืนใหญ่ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญอย่างในการเดินเรือ เพราะ ช่วยให้นักเดินเรือสามารถต่อสู้กับโจรสลัดที่ปล้นเรือกลางทะเลได้ และยังเป็นอาวุธที่สำคัญช่วยทำให้ยุโรปยึดครองดินแดนต่างๆ ในแอฟริกาและเอเชียด้วย สาม การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โดยเฉพาะหลังจากระบบฟิวดัลเสื่อมลง กษัตริย์และประมุขของรัฐต่างๆ มีอำนาจมากขึ้นและพัฒนาไปสู่รัฐชาติได้สำเร็จ และสนับสนุนส่งเสริมให้มีการสำรวจทางทะเลในปลายศตวรรษที่ สิบห้า เช่น โปรตุเกส สเปน ฝรั่งเศส อังกฤษ สี่ การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ในต้นคริสตศตวรรษที่ สิบหก ระบบเศรษฐกิจของยุโรปมีการพัฒนาเป็นแบบเสรีนิยม มีการใช้เงินตราแบบมาตรฐาน ใช้เหรียญทองคำ มีการพัฒนาระบบธนาคารเพื่อสนับสนุนการกู้เงินเพื่อการลงทุนและการสำรวจทางทะเล
การสำรวจทางทะเลของประเทศในยุโรป หนึ่ง โปรตุเกส นับเป็นชาติแรกที่สำรวจทางทะเลอย่างจริงจัง ภายใต้การสนับสนุนของเจ้าเฮนรี่ ทำให้โปรตุเกสเริ่มยึดครองดินแดนเพื่อตั้งสถานีการค้า แถบชายฝั่งแอฟริกาตะวันตก ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วาสโก ดากามา นักเดินเรือชาวโปรตุเกส ได้เดินทางอ้อมแหลมกูสโฮปทางตอนใต้สุดของแอฟริกา และแล่นเรือต่อไปยังประเทศอินเดียได้สำเร็จ จากนั้นโปรตุเกสได้ขยายอิทธิพลเข้าไปยึดครองดินแดนในอเมริกาใต้ เกาะลังกา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และมาเก๊า สอง สเปนสนับสนุนให้คริสโตเฟอร์โคลัมบัส ชาวอิตาลีเดินเรือข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก เพื่อเดินทางไปจีน แต่กลับไปพบหมู่เกาะเวสต์อินดีส หรือหมู่เกาะอินเดียตะวันตก ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม คริสตศักราช หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งเขาเข้าใจผิดว่าเป็นชายฝั่งทะเลของอินเดีย จึงเรียกชนพื้นเมืองว่าอินเดียแดง ต่อมานักสำรวจชื่อ อเมริโก เวสปุซซี ได้เผยแพร่ข้อมูลว่าดินแดนที่คริสโตเฟอร์ โคลัมบัสค้นพบนั้นเป็นโลกใหม่ เป็นดินแดนที่ชาวยุโรปไม่เคยรู้จัก ต่อมาดินแดนนี้จึงเรียกว่าทวีปอเมริกา ตามชื่อของอเมริโก เวสปุซซี เฟอร์ดินานด์ แมกเจลแลน ชาวโปรตุเกส สนับสนุนโดยสเปนสามารถเดินทางรอบโลกได้สำเร็จ โดยเริ่มออกเดินทางในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า และกลับถึงสเปนในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จากการค้นพบทวีปอเมริกา ทำให้สเปนได้ครอบครองดินแดนส่วนใหญ่ในทวีปอเมริกา รวมทั้งหมู่เกาะในทะเลแคริบเบียน และยึดครองฟิลิปปินส์ ดังนั้นในคริสตศตวรรษที่ สิบหก สเปนจึงเป็นจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่และมั่งคั่งที่สุด และนี่นะคะก็คือรูปของคริสโตเฟอร์โคลัมบัสค่ะ
การสำรวจทางทะเลของประเทศในยุโรป สาม อังกฤษเริ่มสำรวจทางทะเลในคริสต์ศตวรรษที่ สิบห้า โดยคณะนักสำรวจดินแดนชายฝั่งหมู่เกาะนิวฟาวด์แลนด์ และโนวาสโกเตียทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาเหนือ ในคริสต์ศตวรรษที่ สิบหก อังกฤษได้พัฒนาเรือเพื่อทำลายความเข้มแข็งทางการค้าทางทะเลของโปรตุเกสและสเปน จนในที่สุดอังกฤษก็สามารถปราบกองเรืออันเข้มแข็งของสเปนลงได้ รัฐบาลอังกฤษสนับสนุนให้จัดตั้งสถานีการค้าที่อินเดียและคาบสมุทรมลายู ต่อมาดินแดนเหล่านั้นก็กลายเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ส่วนในอเมริกาเหนือชาวอังกฤษเข้าไปตั้งถิ่นฐานตั้งแต่ปี ค ศ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด และขยายต่อไปจนมีอาณานิคม สิบสาม แห่ง และในปลายปีคริสต์ศตวรรษที่ สิบแปด นักสำรวจชาวอังกฤษชื่อกัปตันเจมส์ คุก ได้พบทวีปออสเตรเลียและอ้างสิทธิ์เหนือดินแดน ฮอลันดา ชาวดัตช์เริ่มสำรวจทางทะเลและขยายการค้าทางทะเลในคริสต์ศตวรรษที่ สิบเจ็ด โดยเข้าไปก่อตั้งสถานีการค้าที่แหลมกู๊ดโฮปทางตอนใต้ของแอฟริกา หมู่เกาะชวา หมู่เกาะสุมาตรา มะละกา และเกาะลังกาในทวีปเอเชีย เกาะแมนฮัตตันในทวีปอเมริกาเหนือ หมู่เกาะเวสต์อินดีสในอเมริกาใต้ ห้า ฝรั่งเศสเริ่มสำรวจทวีปอเมริกาเหนือในคริสต์ศตวรรษที่ สิบหก และยึดครองเป็นอาณานิคมในแคนาดา และอเมริกาเหนือ อินโดจีน ลาว กัมพูชา เวียดนาม ในเอเชีย และเกาะอีกหลายแห่งในหมู่เกาะเวสต์อินดีส
ผลกระทบจากการสำรวจทางทะเลต่อพัฒนาการในยุโรป การสำรวจทางทะเลมีผลต่อพัฒนาการของยุโรปด้านการเมือง ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคมดังนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ทางด้านการเมือง ทำให้ยุโรปกลายเป็นศูนย์อำนาจของโลก ทำให้ประเทศในยุโรปมีดินแดนอาณานิคมจำนวนมาก และทำให้เกิดความขัดแย้งทางด้านการเมืองในยุโรป เนื่องจากมีการแข่งขัน การขยายอิทธิพลทางการค้า และการจับจองอาณานิคม ส่งผลให้เกิดลัทธิจักรวรรดินิยมที่มีผลต่อพัฒนาการของทวีปอเมริกา แอฟริกา และเอเชียในเวลาต่อมาค่ะ ข้อสองนะคะ ทางด้านเศรษฐกิจ ทำให้ประเทศในยุโรปมีความเจริญและมั่งคั่ง เนื่องจากได้กำไรมหาศาลจากการค้าทางทะเล ทำให้การค้าขยายตัว เนื่องจากมีการใช้ระบบเงินตรา ระบบธนาคาร และส่งผลให้มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในสมัยต่อมาค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ สาม ทางด้านสังคม ทำให้ชนชั้นกลางหรือพ่อค้าได้รับการยอมรับชนชั้นสูงและมีบทบาททางการเมืองเพิ่มมากขึ้น เพราะเป็นผู้ให้เงินสนับสนุนกษัตริย์และสถาบันศาสนา นอกจากนี้สินค้าที่ได้รับความนิยมจากเอเชีย เช่น เครื่องเทศ ผ้าไหม ชา ผ้าฝ้าย เครื่องปั้นดินเผา ก็มีราคาถูกลง ทำให้ชาวยุโรปมีโอกาสได้บริโภคสินค้าเหล่านี้ด้วย และชาวยุโรปยังมีโอกาสได้เรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมของชาวตะวันออก